มันจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผม ลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างครับ คำนี้มอบให้กับเพื่อนๆเลยนะครับผม
Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีครับพบกับผมแป๊บซี่กินแซบครับ วันนี้ผมทำมากิน แมงกะพรุนครับผม ครั้งแรกเหมือนกันครับ ผมยังไม่เคยกินเลยครับผม แล้วก็จะมีนี่ กินกับคู่กับน้ำจิ้มสุกี้แซบครับผม แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ผักแกงก็จะมี ผักกาดหอมครับ แล้วก็แตงกวาครับผม ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องแป๊บซี่กินแซบด้วยนะครับผมไปชมคลิปกันเลยครับ ครั้งแรกครับผม จะเอาไปคลุกน้ำมันงาหอมๆเลยครับโรยด้วยงาขาวครับผม ไปดูกันครับ กรุบมากครับผม เป็นแมงกะพรุนจืดนะครับผม จะไม่มีรสชาตินะครับผม รสสัมผัสมันจะเป็นกรึบๆ อารมณ์คล้ายๆหมึกครับผม แต่หมึกจะแบบมีรสชาติกว่าครับผม น้ำจิ้มแซ่บมากครับผม มันจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผม ลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างครับ เพื่อนๆเคยกินยังครับผม คอมเมนต์มาครับ เคยกินครั้งแรกครับผม อร่อยดีครับ นี่ครับตัวแบบนี้ครับผม น้ำจิ้มฉ่ำๆไปเลยครับผม จะกรึบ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 อร่อยมากครับผม ซื้อมาสองกิโลครับผมสองร้อยบาทครับ จะเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับผม เพื่อนๆลองทำตามได้นะครับผม ลวกในน้ำเดือดแล้วเอามาสเอามาน็อกในน้ำเย็นครับผม แล้วคลุกด้วยน้ำมันงาและงาขาวครับผม คุณที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมทั้งช่อง TikTok TikTok และช่อง YouTube ด้วยนะครับผม จะขึ้นให้นะครับ อนาคตผมอาจจะทำเพจด้วยนะครับผม ยังไงก็ รอติดตามผมด้วยนะครับผม คำนี้มอบให้กับเพื่อนๆเลยนะครับผม คำสุดท้ายแล้วกันนะครับผม อิ่มมากครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับ อิ่มแล้วครับผม วันนี้อร่อยมากครับผม เป็นแมงกะพรุนจืดครับผมคลุกน้ำมันงากับน้ำจิ้ม สุกี้รสแซ่บครับผม อร่อยมากครับผมเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยต้องลองเลยครับผม มันอร่อยครับผม จะเป็นกรึบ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 ครับผม ครับผมสำหรับคลิป นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ